สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งไม้ราคาเบาๆนะครับ มีราคา สามสิบ บาทกับ ห้าสิบ บาทนะครับ มาแบ่งกันสี่ลังนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเริ่มจากลังราคา สามสิบ บาทกันก่อนนะครับ ครับแบบหน้าสวยๆมาให้เลยนะวันนี้ ไม่มีสำรองนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ เริ่มจากต้นนี้ต้นนี้จะเป็นเจ้าสาวนะครับ ป้ายมาแบบนี้เลยนะ สามสิบ บาทนะครับลังนี้ ต้นละ สามสิบ บาทนะ มีเจ้าสาว แล้วก็ เจ้าจักรพรรดิครับ ไซส์โตแล้วนะนี่ ด่างสวยๆเลย สามสิบ บาทครับ ก็พรพุทธาครับด่างสวยๆผมก็ให้ไปที่ สามสิบ เลยนะ ด่างสวยๆนะครับ สามสิบ บาท ตัวนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับ ด่างเหลืองมาแบบนี้ ก็เอาไปที่ สามสิบ บาทครับ สีกาญจนาเจนสองนะนี่ สวยๆไซส์ใหญ่ๆเลยครับ แต่ไม้อยู่ในกระถางสี่นะ แต่ว่าไม้เขาใหญ่มากๆแล้วนะ ก็เอาไปที่ สามสิบ นะครับ สีกาญจนา เป็นตัวเจนสองนะครับ ตัวนี้เป็นพระโมคคัลลานะนะ เป็นไม้กาบแบบนี้สวยๆเลยครับ เป็นไม้กัดลายนะครับ พระโมคคัลลานะ ก็เอาไปที่ สามสิบ บาทครับ ไซส์โตละ ตัวนี้จะเป็นทิวาราตรีนะครับ นี่ด่างสวยทุกใบเลย ก็เอาไปที่ สามสิบ บาทนะครับ ไลน์นี้มาแบ่งๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นอสงไขยนะครับ นี่ กัดลายมาสวยๆเลยนะ อสงไขย ป้ายทุกใบนะครับ ก็สามสิบ บาท ตัวนี้พันท้ายนรสิงห์นะครับ เป็นตัวแผงใบยาวนะครับ ก็เอามาแบ่งที่ สามสิบ บาทนะ พันท้ายต้นนี้ ก็ยังไม่กัดสีนะครับ แต่ก็เลี้ยงสักหน่อยก็กัดสีแล้วนะครับ ไม้ไซส์โตแล้วนะ ตัวนี้เป็นเดทินี่ครับ ด่างสวยทุกใบเลย ก็ให้ไปที่ สามสิบ นะครับ เดทินี่สวยๆเลยครับ อันนี้เป็นนพเก้าครับ ด่างสวยทุกใบ ใบนี้เขาเหลืองมาเลยนะ นพเก้า ก็สามสิบบาทนะครับ จะสะท้อนแสงหน่อยนะ พอดีแดดเริ่มแรงแล้วนะครับ อันนี้เป็นดารานพรัตน์หน้าเข้มนะครับ ก็เอาไปที่ สามสิบบาทนะครับ ไซส์โตแล้วนะนี่ ดารา หน้าเข้มๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกลังนึงนะครับ ราคา สามสิบบาท ก็มาดูลังนี้อีกลังนึงนะครับ ราคา สามสิบบาท จะมีค่าส่งเหมาๆอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับ สำหรับท่านที่โอนแล้วก็ปลายทางเลยนะ ผมให้ราคาเดียวกันเลยครับ ห้าสิบบาทเนาะ เหมาๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะนี่ ฟอร์มสวยๆเลยครับ ด่างทุกใบนะครับ แดดแสงแดดเขาจะสะท้อนหน่อยนะ นี่ครับ สามสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นชายชนนะครับ นี่ ป้ายนะครับหลอดใหม่มาก็ป้ายนะ ก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ ชายชน ต้นนี้เป็นมณีนคราชนะครับ นี่ด่างมาประมาณนี้ติดด่าง ติดด่างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เอาไปที่สามสิบบาท ไม้มีเชื้อด่างเลี้ยงโตไปเรื่อยๆเขาก็ด่างนะเขาจะจะด่างตอนโตอีกที ต้นนี้จะเป็น ธิดาสวรรค์นะครับไม้ฟอร์มสวยๆเลยนะธิดาสวรรค์ ก็เอาไปที่สามสิบบาทนะครับ ตัวนี้เป็นปิ่นปทุมนะครับเป็นปิ่นปทุมใบยาวนะใบหก ก็เอาไปที่สามสิบบาทนะครับปิ่นปทุมก็ป้ายมาทุกใบนะ ให้ไปที่สามสิบบาทเลย อันนี้เป็นไม้ใหม่นะครับชื่อว่าล็อกสตาร์นะ ตัวนี้เขา ความด่างม่วงยังไม่มาแต่ว่ากระดูกเขามาแล้วนะนี่เอาไปเลี้ยง ลุ้นได้นะครับตัวนี้ ล็อกสตาร์ไม้แพงนะครับก็เอามาแบ่งที่สามสิบบาทนะ ล็อกสตาร์ ตัวนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับ เขาจะ พื้นใบน้ำตาลอมเหลืองๆแบบนี้นะ ก็เอาไปที่สามสิบบาท อันนี้เป็นหยกราชินีนะครับ เขาด่างกระจายกระจายมาแบบนี้นะตอนนี้ก็แบ่งไปที่สามสิบบาทนะครับหยกราชินี อันนี้เป็นชินบัญชรกัดลายมาแล้วนะครับ ฟอร์มสวยๆเลยก็ไปที่สามสิบบาทครับชินบัญชร ตัวนี้เป็นรวยล้นฟ้านะครับ กัดสีมาแบบนี้แล้วนะรวยล้นฟ้าก็ไปที่สามสิบบาท ตัวนี้เป็นเงินทองนาคนะครับ ก็ ขอท่านที่มีตู้นะครับเงินทองนาคเขาจะเลี้ยงนอกตู้ ต้องให้ใหญ่กว่านี้ครับถ้าเลี้ยง นอกตู้เขาจะทิ้งใบนะเขายังเล็กเกินไปเขาเป็นไม้เหลืองครับ ถ้ามีตู้ก็สบายเลยครับไม้ก็ล้นกระถางสี่แล้วนะเอาไปเปลี่ยนกระถางได้ละ ก็เอาไปที่สามสิบนะครับเงินทองนาคสวยๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูรังราคาห้าสิบบาทกันบ้างนะครับ ครับรังนี้ก็จะเป็นราคาห้าสิบบาทนะครับ แสงแดดจะสะท้อนหน่อยนะ ไม่รู้จะหลบยังไงดีครับ เริ่มแดดเริ่มแรงแล้วเนาะ ตัวนี้เป็น บูเบิร์ดนะครับ ไซส์ใหญ่ๆแบบล้นสีมากๆนะ หลอดใหม่มาก็ด่างสวยๆเลยครับบูเบิร์ด ผมให้ไปที่ห้าสิบบาทนะครับบูเบิร์ดก็ยังเป็นไม้แพงอยู่นะ ไซส์โตเลยครับห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นเหนือดวงครับนี่เขาจะ ตำลังเหนือดวงเขาจะป้ายแดงแต่ว่าตัวนี้เขาป้ายออก เขียวๆน้ำตาลนะครับป้ายทุกใบมาเหมือนกัน ก็ให้ไปที่ห้าสิบบาทนะครับเหนือดวง แบ่งๆไปเลย อันนี้จะเป็นดอลลาร์ลายไฟนะครับ มีสองต้นนี่หนึ่งกระถางนะสองหรือสามต้นนี่แหละครับ ผ่ามาจากตัวดาราลายไฟนะครับ ไม่ใช่เลกาซี่นะเป็นดาราลายไฟ ก็เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับ อันนี้จะเป็นซับพนมป้ายนะครับ ก็จะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ แดดค่อนข้างแรง ซับพนมป้ายสวยๆก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นพญาราหูนะครับกำลังกัดสีนะ ไซส์แบบล้นกระถางสี่แล้วนะครับต่อไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วเนาะ กัดสีสวยๆครับพญาราหู ก็ไซส์โตๆเขาจะออกม่วงๆเลยนะ ก็เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับพญาราหู อันนี้เป็นปิ่นมณีนะครับเป็นไม้ใบหอกปิ่นมณีต้นนี้น่าจะมีหัวแต่อาจจะไม่แน่ใจว่าจะใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม้นานมากนะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะปิ่นมณี ก็เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ใบกลมชื่อว่าหลวงปู่หินนะครับกำลังกัดสีมาเลย ตัวนี้ก็เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับใบกลมสวยๆกัดสีมาแล้วนะ หลวงปู่หินก็เป็นไม้ใบกลมที่กัดสีสวยนะครับ อันนี้เป็นไม้แผงครับชื่อว่าขวัญนครแผง ใบดกๆแล้วก็ก้านแข็งๆแล้วก็ใบหนามากเลยนะ เขาแผงนะครับมีต้นเดียวด้วยก็เอามาแบ่งนะครับห้าสิบบาทนะขวัญนครนะครับ แผงออกเป็นใบรูปหัวใจนะครับแล้วก็ก้านแข็งใบหนาเลยนะ ตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อครับพญาหงส์ อยู่ในกระถางห้านิ้วเลยนะผมแยกใส่กระถางห้านิ้วไว้ ก็เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับพญาหงส์ ก็เป็นไม้ ไม้เก่าที่แบบยังสวยอยู่นะครับพญาหงส์ ต้นนี้เป็นลูกไม้ครับด่างสวยทุกใบเลยนะลูกไม้ ลูกไม้ต้นนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับเอามาแบ่งๆนะ ลูกไม้ตัวนี้ผมขายอยู่ ค่อนข้างจะแพงด้วยนะครับ ก็มาแบ่งก่อนหนึ่งต้นนะครับโปรโมชั่น เดี๋ยวไปดูอีกลังนึงนะครับราคาห้าสิบบาท ครับมาดูลังนี้กันต่อนะครับลังสุดท้ายราคาห้าสิบบาทนะ อันนี้จะเป็นวันเสาร์ครับใบกลมๆ ไม่แน่ใจว่าใบเล็กๆนี้เป็น เป็นลูกเขาหรือเปล่านะแต่ว่าไม้เขา เป็นชิ้นผ่านี่นะครับน่าจะเป็นหน่ออีกหน่อหนึ่งที่ออกมานะ ก็ห้าสิบบาทนะครับวันเสาร์ อันนี้เป็นมงคลปฐมนะครับ ด่างสวยทุกใบเลยนะมงคลปฐม ไซส์โตแล้วนะครับนี่ ก็ให้ไปที่ห้าสิบบาทนะครับสวยๆเลย ตัวนี้เป็นมนต์บางแสนนะครับป้ายทุกใบ ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับไม้อยู่ในกระถางสี่นะ มนต์บางแสน อันนี้เป็นบวรรัตนโกสินทร์นะครับนี่เริ่มกัดลายไปแล้วนะต้นนี้ ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับไม้โตแล้วนะครับต้นนี้ ต้นนี้เป็น หงเพลิงนะครับกัดสีมาแล้ว สวยๆเลยครับหงเพลิง ผมก็ให้ไปที่ห้าสิบบาทนะหงเพลิงสวยๆเลยต้นนี้ เรนูนครครับ ด่างสวยทุก ก็ด่างสวยแทบทุกใบนะต้นนี้ เรนูก็ไปที่ห้าสิบบาท ตัวนี้บังเกิดเกล้าครับ ป้ายทุกใบนะบังเกิดเกล้า ล้นกระถางสี่แล้วนะครับผมก็ให้ไปที่ห้าสิบบาทพอครับเอามาแบ่งๆเลยนะ บังเกิดเกล้า ตัวนี้เป็นเพิงพระนารายณ์ครับไม้ที่ ยังจำนวนยังไม่เยอะนะ ผมซื้อมาชุดแรกๆที่เขาผ่านะครับเอามาแบ่ง ก็เอาไปที่ห้าสิบบาทแล้วกันครับเพิงพระนารายณ์นะนี่เป็นไม้โชว์กระดูกสวยๆเลยครับ กิตติมาศครับป้ายสวยๆเลย กิตติมาศต้นนี้ก็เอาไปที่ห้าสิบบาทนะ ล้นกระถางสี่แล้วนะครับ อันนี้เป็นราศีมีนแต่ว่ากาบเขา ยังไม่มานะแต่ว่าใบกลมๆอยู่นะครับ ป้ายทั้งสองใบนะด่างสวยๆอยู่ กลับไปที่ห้าสิบบาทครับราศีมีน ตัวนี้เป็นทองล้นฟ้าครับเลือกหน้าสวยๆมาให้เลยนะทองล้นฟ้า ก็เอาไปที่ ห้าสิบบาทครับทองล้นฟ้าสวยๆเลยนะ ครับก็หมดทุกกระถางแล้วนะครับวันนี้สี่ลังสนใจต้นไหนโทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอนสีด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ